สวัสดีครับสวัสดีนะครับสมาชิกคนดวงเฮงทุกท่านกันเลยนะครับผมโอ้ยอิจฉาคนถือเลขเด้นะครับเนาะ <laughs> นะครับก็นี่เลยครับมันก็จะมีเข้ามีหลุดปะปนกันไปเนาะวันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับดีเลยครับผล พวงที่เราทำบุญร่วมกันก็จะโชคดีไปด้วยกันนะครับก็อนุโมทนาบุญนะครับกับทุกท่านที่ร่วมทำบุญผ้าป่ากับผมนะครับเนาะ นะครับวันนี้ก็ไปเสริมดวงนะครับเนาะที่นครนายกนะครับ วัดมณีวงศ์นะครับไปบ่อยแล้วก็ไปเสริมอีกที่หนึ่ง นะครับอีกวัดหนึ่งนะครับที่อาจารย์โอเล่เคยไปนะครับเนาะผมเคยดูอะไรรายการไขความลับเนาะของอาจารย์โอเล่ไปก็ไปอีกที่ที่หนึ่งนะครับวัดนครนายกเหมือนกันนะครับก็ไปขอโชคขอลาภเนาะ <laughs> นะครับก็วันนี้นะครับก็ยินดีด้วยนะครับเข้าไปสำหรับฮานอยพิเศษนี่ เนาะ นะครับ295นะครับ99เนาะ ก็ให้ไป88นะครับผมไม่ได้ให้99นะครับแล้วเหมือนเขาจะดูเราอยู่เหมือนเขา นะครับให้ไป96นะครับเนาะก็ออกมา99ชอบมีปัญหากับ6กับ9จริงในเลขผมนะครับแต่ก็ยังดีนะครับเนาะใครนำไปวิ่งนี่ นะครับแจ๋วเลยนะครับเนาะวันนี้นะครับใครนำไปวิ่งนี่โอ้นะครับผมหมานเลยนะครับเนาะใครนำไปรูดนี่ก็บนล่างนะครับเนาะอ่ะนะครับก็ยินดีด้วยนะครับมันก็จะมีเข้ามีหลุดประมาณนี้นะครับส่วนฮานอยธรรมดานะครับออก295นะครับ12เลยครับออกมาเหมือนกันนะครับหายากนะครับแบบนี้นะครับแต่ช่วงนี้ไม่ยากหรอกครับเนาะฮานอยนี่ชอบออกมาเหมือนกันนะครับ ก็เน้นรูดฟันวิ่งตัวเดียวนะครับเหมือนพิเศษเนาะ9นะครับวันนี้9นั่นเลยครับที่ผมบอกเราต้องก้าวไปรับทรัพย์ด้วยกันนะครับก็เจาะมาเน้น3คู่เลยนะครับมี92 95 81เนาะเมื่อวานเน้น3คู่เน้น3คู่แบบไหนถ้าผมจับ3ตัวก็คือให้เน้นตัวนั้นนะครับ นะครับผมก็ย้ำบ่อยแล้วนะครับอ่ะ นะครับ12ก็ นะครับหลังๆนี้นะครับฮานอย VIP นะครับชุดฮานอย VIP ชอบมาออกฮานอยนะครับธรรมดานะครับเนาะนะครับซึ่งของตัวเองไม่ออกมาออกของคนอื่นนะครับ VIP ออก035นะครับ48ให้ไป25 15มา3 5เซยนะครับเนาะ นะครับ VIP ช่วงนี้ยังจับยากนะครับแต่วันนี้แหละนะครับผมใช้สูตรใหม่แล้วนะครับสำหรับ VIP ไม่เข้ามาหลายวันแล้วนะครับ VIP วันนี้จับทางได้แล้วนะครับมาดูกันนะครับว่าจะจับทางได้ไหมนะครับก็นี่เลยครับใครที่เข้ามาดูใหม่อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับใครวันนี้นะครับใครอยากถูกหวยเม้นมาครับเม้นมานะครับว่า อยากถูกหวยนะครับอยากถูกหวยอยากถูกหวยเนาะ นะครับก็ต้องอยากถูกหวยนะครับเนาะ อ่ะนะครับเราเดินทางมาสายนี้แล้วก็ต้องสู้กันนะครับก็ ฮานอยพิเศษนะครับวันนี้ก็จะเป็นใน เด่น 9 แล้วก็เด่น 8 โอ้คือมีแต่เด่นตัวเก่าแท้ <laughs> สูตรให้มาแบบนี้นะครับเนาะไปสิครับไปต่อนะครับไปต่อไม่รอนะครับเด่น 9 แล้วก็เด่น 8 นะครับเน้นรูดฟันวิ่งตัวเดิมฮานอยพิเศษ 9 นะครับเด่น 9 รูด 9 วิ่ง 9 นะครับจับคู่ 8 คู่ก็จะมี 9 2 8 2 9 6 8 6 9 7 8 7 9 0 ผมก็ให้90มา2ตัวเนาะนี่เนาะ เอาอย่างแทน90เนาะนี่เนาะเก่าๆก็บ่ได้อีกนะครับเนาะ95ก็ออกอ้าวเดี๋ยวนี้นะครับ ผมให้ไป90นะครับเพราะว่าผมตัวกันผมตัดไป90แล้วนะครับ ก็93เนาะแล้วก็80นะครับครบ8คู่นะครับ8คู่ที่ให้เน้นส่วนตัวกันก็จะเป็น90นะครับแล้วก็88นะครับ นั่นนะครับ2ตัวส่วน3ตัวก็จะมี682 697 693นะครับผ่านไปแล้วน้อยแรกนะครับถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยวันนี้ใครอยากถูกหวยเม้นมาว่าอยากถูกหวยนะครับแล้วคุณจะ ถูกหวยไปด้วยกันกับคนดวงเฮงนะครับเนาะ นี่ครับก็นี่แหละครับต่อไปเป็นฮานอยปกตินะครับซึ่งวันนี้วันที่29นะครับ นะครับวันย้ายราหูนะครับวันนี้วันที่29ย้ายราหู 6 6 6 เด่น6เด่น5เด่น6เด่น5นะครับ เน้นรูดฟันนะครับ6มาแน่ๆครับวันนี้นะครับวันที่29นะครับผมคิดว่าเน้นรูดฟันวิ่งตัวเดียวนะครับ6มาแน่ๆนะครับแน่นอนนะครับลองดูนะครับว่าจะเป็นที่ผมพูดหรือเปล่านะครับก็ช่วงหลังนี้ก็มาเรื่อยๆนะครับเนาะเน้นตัวเดียวนี่สำหรับฮานอยปกตินี่ก็มา หลายวันติดแล้วนะครับใครนำไปวิ่งตัวเดียวนะครับนำไปลู่ตัวเดียวแล้วก็ได้เฮกันอยู่นะครับเนาะอ่ะนะครับก็ตามนั้นมันก็ อาจจะมีเข้ามีหลุดปะปนกันไปนะครับจับคู่8คู่ก็จะมี54 64 59แล้วก็69 58 60 51 แล้วก็ 61 นะครับก็จะเป็น 8 คู่เนาะที่ให้เน้นนะครับส่วนตัวกันนะครับก็คือ ทีแรกผมกัดตัวกันไว้ 55 นะครับแล้วก็ 66 ผมเพิ่มมาเป็น 66 กลัวมันจะมาเป็น 99 นะครับเนาะนะครับอาจจะตัดไป 55 ก็ได้นะครับตัด 55 ออกก็ได้นะผมว่าเปอร์เซ็นต์มันมามันยากนะครับมัน 66 กับ 99 เดี๋ยวมันน่าจะมีโอกาสมามากกว่า 55 นะครับอันนี้ก็ผมก็ไม่รู้ล่วงหน้าหรอกนะครับว่ามันจะออกมาหรือเปล่านะครับแบบไหนนะครับก็ลองนำไปดูนะครับส่วน 3 ตัวก็จะมี 8 5 4 8 5 9 แล้วก็ 8 6 1 เอ้า 8 5 9นะครับมันอาจจะมาตัวกลับก็ได้ สูตรให้มาแบบนี้นะครับก็จัดไปตามนั้นนะครับเนาะผ่านไปแล้ว2หน่อยนะครับก็พยายามดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปจะได้เข้าใจเลขเด่นตัวเด่นเป็นตัวไหนนะครับบางท่านนี่เข้ามานี่จะให้ผมให้เลขไปเลยนะครับอันนี้มันก็ต้องพูดคุยกันนะครับเนาะมีที่ไปที่มานะครับตัวเลขไม่ได้นะครับมา จับมาจากนู่นจากนี่นะครับมันก็ต้องมีที่ไปที่มานะครับตัวเลขเนาะนะครับก็พยายามดูเป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อนะครับเนาะต่อไป VIP วันนี้เป็นสูตรใหม่นะครับก็จะมีในเด่น2เนาะแล้วก็เด่น3นะครับ เน้นรถฟันวิ่งตัวเดียวนะครับเมื่อวานมา3แล้ววันนี้ก็ต้องมา3อีกนะครับ จับทางได้แล้วนะครับ VIP เอาสินะครับเป็นสูตรใหม่นะครับ จับคู่ก็จะเป็น 2 0 3 0 2 1 3 3 1 2 3 3 3 2 9 แล้วก็ 39 นะครับ ส่วนตัวกันล่ะตัวกันก็จะเป็น 2 4 นะครับ แล้วก็ 3 4 เนาะ ส่วน 3 ตัวจะมี 5 2 0 5 3 3 5 2 4 นะครับจบไปแล้วทั้ง3หน่อยถ้าถูกใจยังไงลืมกดไลค์นะครับใครกดไลค์สาธุขอให้โชคดีนะครับกับหวยฮานอยวันที่ 29 ก็จะมีหวยลาวพัฒนาด้วยนะครับหวยลาวพัฒนาในช่วงนี้นี่สายหัวเลยนะครับเนาะ นะครับหวยลาวนี่ ก็อย่างว่านะครับเนาะช่วงที่สูตรมันเข้ามันก็เข้านะครับสูตรมันที่มันหลุดมันก็หลุดนะครับเหมือนฮานอยนี่นะครับเนาะฮานอยปกติช่วงที่เขาสูตรมันเข้านะครับมันก็ เคยหลุดมาหลายวันอยู่นะครับสำหรับฮานอยปกตินี่ตัวเด่นไม่เข้าเลยก็มีนะครับเนาะนะครับมันก็เป็นที่ช่วงของสูตรมันเข้าเนาะช่วงนี้นะครับสูตรมันเข้าก็นั่นเลยครับก็สำหรับใครที่โชคดีก็อย่าลืมนำเงินที่โชคดีนะครับไปทำบุญต่อดวงเสริมดวงเสริมบุญของท่านเองนะครับอาจจะไม่สะดวกทำกับผมก็ได้หรือไปสะดวกทำของกับตัวท่านเองก็ได้ผมเชื่อว่าเรื่องแบบนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวผมเป็นเพียงผู้เดียวนะครับขึ้นอยู่กับดวงของสมาชิกด้วยว่าเราจะมี ดวงนะครับมีบุญสัมพันธ์กันหรือเปล่านะครับเนาะขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีนะครับถ้าในคลิปนี้มีสิ่งไหนผิดพลาดประการใดหรือว่าจาใดเอ่ยไปไม่เหมาะไม่ควรนะครับผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยทุกๆท่านด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ อยากถูกหวยสวัสดีครับ อยากถูกหวย เหี้ยง <laughs> ไปแล้วครับ